ที่ร้อนเนี่ยอาจารย์เหมือนที่เราดูในหนังในละครไหมที่เขามาจำลองกันมีกระทะทองแดงมีต้นงิ้ว
มีเยอะเยอะกว่านั้นเยอะกว่านั้น
เฮ้ย
เยอะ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 
ต้นงิ้วแหลมแหลมแทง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 
เยอะเยอะมาก ไม่ต้องต้นไม้เป็นขอนไม้เป็นอะไรก็เป็นหมดมีหมด
มีหมด
มีหมดมีหมด
ที่เขาวาดตามผนังโบสถ์นั่นคืออย่างนั้นเลยเหรอ
เออมี
เขาเรียกภาพจิตรกรรมฝาผนังในโบสถ์
เออใช่อันนั้น
อย่างนั้นไหมอาจารย์
เป็นตัวอย่าง
อย่างนั้นเลย
โอ้ขั้นที่หนึ่ง
แดงแดงกันเลยทรมาน
โอ้รุนแรงมากกว่านั้น
มากกว่านั้นอีก
มากกว่านั้นมากกว่านั้นร้อนโดยบรรยากาศจะมีควันดำควันแดงพวยพุ่งไปมามันเหมือนรายการหนึ่งที่รายการโทรทัศน์ที่ออกกันเมื่อก่อนก็อะไรคอนเสิร์ต โอ้ นั่นน่ะอย่างนั้นน่ะ
ผุฟุ้ง
นั่นน่ะนั่นน่ะคนก็จะร้องโอดโอยไปตาม
บุ้ม บุ้ม
ควันดำควันแดงพวยพุ่งก็ร้องว้ายอย่างนั้นน่ะนะ
เสียงวุ่นวาย
โหยหวน
โอ้ยเกินจินตนาการนะไม่แล้วทำไงอ่ะทีนี้พอไปอยู่ที่ร้อนอย่างนั้นเราต้องชดใช้กันนานเท่าไหร่
ความรุนแรงมากกว่านั้น ก็สุดแล้วแต่เขานะฮะ
อาจารย์แล้วในที่ร้อนน่ะปีหนึ่งคือกี่ปี ของโลกมนุษย์
โอ้โห
เพราะข้างบนเนี่ย1 วันคือ10 ปีของโลกมนุษย์ที่เย็นนะ1 วันคือ10 ปีข้างล่างเนี่ย
นานนานกว่าที่เย็นนานกว่านานกว่า
นานกว่า 1 วันบนโลกมนุษย์ข้างล่างคือหลายปี
โอ้ หลายปี 10 ปีเท่าครึ่งนู่นแหละเท่ากว่า
นานกว่า
เกินกว่าที่เยอะหนึ่งเท่า
1 เท่า 1 วันของโลกมนุษย์เท่ากับ20
โอ้
ปีที่ร้อน
ของที่ร้อนหนึ่งครับ
โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ย
หนึ่งวันของโลกลง
คือถ้าคุณทำผิดแล้วต้องตกนรกหมกไหมนะ10 ปีเนี่ยโอ้โห
เยอะ
ก็โดนแทงอยู่อย่างนั้นนะ
นั่นแหละตกที่ร้อนนั่นน่ะอากาศร้อนไม่เดียว
อาจารย์ แล้วผู้คนที่อยู่ในที่ร้อนน่ะรูปร่างหน้าตาเขาเป็นไงนะ
ดูเอาประเทศเอธิโอเปียนั่นน่ะอดอยากอยู่ในศูนย์อยู่ในค่ายนั่นน่ะ
แบบนั้นเหรอ
แบบนั้นน่ะ
ไม่มีกิน
ไม่มี
โอ้โหอดอยาก
โหยหวนร้องขอให้ทนทำบุญทำทานให้หน่อย
เจ็บปวดทรมาน
ไม่มีบุญกุศลอะไรเลย
เพราะนั้นในชาตินี้ควรจะปฏิบัติดีทำดีนะอาจารย์
ทำดีอยู่ในสิ่งที่ดี
สมมตินะสมมติผมมีญาติอยู่ในที่ร้อนท่านทำไม่ดีไว้ตอนที่มีชีวิตผมเป็นลูกสมมตินะผมพยายามทำบุญให้พ่อแม่มากเลยได้ไหมท่านได้ไหม
ได้ถ้าเป็นพระดีนะถ้าพระไม่ดีก็ไม่ได้
อ๋อต้องเป็นพระอริยสงฆ์ที่ดี
พระดีพระดี
ถือท่านถึงจะแผ่เมตตาไปถึงได้
ครับ ดีที่นี้คือปฏิบัติดีนะ
พระแท้
ไม่ใช่เทศดีเทศเก่งนะ
ต้องปฏิบัติดี
ศีลธรรมดีตามพระธรรมวินัย
สมมุติพระเกจิหลายท่านไปตรงนั้นได้เหมือนกันไหมไปได้ไหม
ได้ไปได้ไปได้
เพราะบางท่านก็รู้
รู้
แต่ท่านพูดไม่ได้
ครับครับ
ท่านเป็นพระถูกไหม
ครับมีศีลอยู่
ใช่ไหมฮะ
ศีลครอบท่านอยู่ถ้าว่าสมมติไปคิดร้อนเนี่ยที่ตรงนี้มันจะเย็นไปชั่วคราว เมื่อพระปฏิบัติที่โลกมนุษย์เรานะแผ่เมตตาไปมันจะเย็นลงไป
ครับ
เหมือนหมอกลงหมอกลงตอนเช้าเนี่ยอย่างนั้น
เหรอ อ๋อพอพระเกจิท่านปฏิบัติธรรมท่านแผ่เมตตา
ไป
ความเย็นก็จะไปช่วยตรงที่ร้อน
ก็คือนั่น
อยู่หน่อยนึง
อยู่หน่อยหนึ่งครับพอท่านออกแผ่เมตตามันก็ร้อนมาเดิม
โอ้ก็แวบเดียวเองดิอาจารย์
ผมก็ไม่รู้แหละบางทีภาพเขาปฏิบัตินานภาวนา
แล้ว คนที่ดูแลตรงนั้นคือใครฮะ
ก็เขาก็มีคนเฝ้าเขาเป็นแผนกเขาเป็นอะไรกัน
เป็นคนเฝ้า
เป็นคนดูแล
เป็นเจ้าหน้าที่
ก็เจ้าหน้าที่เป็นที่ใหม่ไปเรื่อยๆถ้าเป็นที่ใหม่ก็เป็นคนใหม่
อ๋อเดี๋ยวแสดงว่านรกกว้างใหญ่มาก
โอ้
ไปนรกเนี่ยที่มีไฟพุ่งแบบเจ็ดสีคอนเสิร์ตเนี่ยไม่ใช่จุดเดิม
ครับ
หลายจุด
หลายจุดหลายที่
สวรรค์ก็เหมือนกันหลายจุด
หลายจุด
อ๋อเหรอเจ้าหน้าที่ก็คนใหม่
หลาย คนใหม่จุดหนึ่งก็ใหม่
ก็จะเป็นคนดูแลอีกคนหนึ่ง
ครับ
แล้วคนนุ่งโจงกระเบนอย่างนั้นเหรอ
นุ่งโจงกระเบนก็มีนุ่งธรรมดาก็มีติดกางเกงทรงกระบอกก็มี
เสื้อใส่ไหม
ใคร
เจ้าหน้าที่
มีใส่เสื้อ
ในยมโลก
มี
ใส่เสื้อผ้าแบบไหน
ใส่เสื้ออยู่ โอ้มันมีหลายชุด
แต่ไม่ใช่คนปัจจุบัน
คล้ายๆเสื้อกล้ามก็มีไม่ใช่
ไม่ใช่เสื้อผ้าแบบเราใส่
ครับตายไปอย่างน้อย100 ปีอ่ะ พวกเนี้ยตายไปเนี่ยนะ
เหรอ
ถึงไปอยู่อย่างนั้น ทีนี้คนอยู่ที่ร้อนนั่นจะออกมาเจ้าหน้าที่นั่นนะเขาจะพามาออกมา2
ฮะ
3 คน4 คนสุดแล้วแต่เขา
เอาพูดง่ายๆคนที่ไปก่อกรรมทำเข็ญแล้วก็ทำไม่ดี
ทำบาปไว้คนจะบอกผมนะผมนะครับ ยกมือไหว้ขึ้นแล้ว
ครับ
ชื่อนี้นามสกุลนี้ตายจากโลกมนุษย์เมื่อวันที่เท่าไหร่ เป็นโรคอะไรตาย
บอกอาจารย์
บอกก็ตกที่ร้อนเพราะอะไรทำบาปทำกรรมอะไรไว้ขอช่วยบอกญาติพี่น้องพ่อแม่เราหน่อย
ครับ เขา
พ่อชื่อนั้นแม่ชื่อนั้นอยู่บ้านเลขที่เท่านั้นอย่างเงี้ยทั้งหมด
ฝากไปบอกญาติพี่น้องด้วย
โอ้ญาติพี่น้องหน่อย
ทำบุญให้ผมหน่อย
ครับครับ
พูดไทย
ผู้ไทยคนเหนือก็เป็นคนเหนือไป คนใต้ก็คนใต้ไป
อ๋อ ตามภาษาเขา
เขาภาษาเขา
เขาก็บอกเลยเขาตายเมื่อไหร่เป็นไรตาย
เขาบอก อะไรตาย ทั้งคนไทยและคนต่างชาติ
เฮ้ย มีต่างชาติด้วยเหรอ
ต่างชาติ
ประเทศอื่นก็มี
นายพลอะไร
อยู่ตรงนั้น
อยู่ตรงนั้นฮะ
โอ้ยต้องอยู่นานเลย
ผมไม่รู้แล้ว
คนฆ่า
ยังอยู่
โอ้โหเต็มเลยอ่ะ
โอ้เยอะเยอะคนต่างชาติ
อยู่ที่ร้อนทั้งนั้น
อยู่ที่ร้อนนะ
อุ้ยนี่แสดงว่าระดับนักการเมืองนี่ทำเกเรนี่
โอ้
ตรงไปตรงนั้นหมดเลย
ไปได้ตกได้ตกได้
แล้วอาจารย์ไปเจอใครบ้างคนไทย
คนไทยก็มีแต่บอกไม่ได้ มีเยอะด้วยมีเยอะด้วย
มีจริงเหรออาจารย์
เยอะเยอะเยอะ
ก็เอาเป็นว่าเจอหลายคนแหละที่ทำไม่ดีไว้ก็ไปอยู่ตรงนั้น
ครับ
เงินทองก็ใช้ไม่ได้เสวยสุขแค่ในชาตินี้
ใช่ทุกโลกนี้ทุกโลกหน้า
แล้วทุกนานด้วย
ทุกนานลำบากนาน
อาจารย์แล้วที่ไปเจอบุคคลสำคัญอะไรที่อยู่กันข้างใต้เนี่ยเขาทำอะไรอยู่
เพราะตกที่ร้อนอยู่นั่น
ก็โดนทรมานอยู่
ทรมานอยู่นั่นตกที่ร้อนอยู่ในอากาศร้อน
แล้วไม่มาบอกอาจารย์ให้ไปบอกญาติเขาบ้าง
ก็บอกอยู่ผมไม่ไป
เขาพูดภาษาเขานะ
ครับ
แต่เรารู้เรื่อง
เข้าใจ
อาจารย์เขาพูดอิรักนะ
ครับนั่นแหละ
แต่อาจารย์รู้เรื่อง
รู้เรื่องว่าเขาทุกข์ร้อนยังไงเขาก็บอกให้ผมขอไปบอกญาติพี่น้องเขาหน่อยว่าผมไม่บอกว่ามันใหญ่เกินไป
เราไปไม่ไหวอยู่อิรักแล้วเขาก็ศาสนาอื่นเขาจะมาทำบุญได้ไง
ไม่ได้ ครับ ครับ นั่นแหละ ก็เลยไม่ต้องไปก็ผมไปไม่ได้ก็ว่าไปอย่างนี้
ก็ฝากอาจารย์มาหลายมากมายแต่บอกไม่ได้
ผมไปไม่ได้